เอ๊ะ ใครเนี่ย ว้ายทำอะไร เอามือออกต้นเนาะ เอามือออก เออ โอ้ดังปึงเลย เออเจ็บไหม เออจ้า อันนี้แค่นี้นี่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  นี่นี่ ฮะไอ้ ทำอะไรมาเนี่ยเจ็บนะมาทีนี่ นั่นว่าแล้ว ปากแตกเนี่ย ปากแตกได้มานี่เขาทำเองเนาะบอกแล้วเนาะ
เนี่ย ร้องไหมนะ หนูนี่อันสีขาวๆหนูนอนเห็นไหมเนี่ยที่นอนแม่จะไม่ให้น้องนะ
อืม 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 ว้าย ถ้าจงผมมันเป็นแบบนั้นเนี่ย
โอ๊ยแม่ลืมหยิบแพมเพิร์สมาให้หนู
โอ้ย โอ้ย ไปไหนอีก ไม่ให้ไปเด้อ กลับมา มาแล้วเนี่ยไหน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  ไปอยู่นี่กันอยู่นี่กันอยู่นี่ เห็นไหมนี่
ไปไอ้ไป
เห็นไหมนี่
เล่นกับพ่อไป หนูอยู่ไหน
ไอ้ นี่เห็นไหมนี่
มาวิตึมนะ มาวิตึม
โอ้
เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง ลูกเหนื่อยยัง ลูกเหนื่อยยัง
อืม เดี๋ยวเด้อผมนอนแล้วเด้อ ไปไหนอีก ล้มนั่นเลย
มานี่มานี่ no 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 no
ล้มล้มล้ม
มามา
เออ
มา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  เออ เออดูผม
อืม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 
โดนเออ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 หัวมันจะมงแม่น่ะ
อืม อืม
เออ
อืม
นั่นหยิบมันไปยุ้มนึงอีก
โอ้ไปนอนแล้วเด้อ ไปไอเอเอแล้วเด้อ
มาปิดไฟนะเนอะ
เอกันเด้อ